สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายทุกท่านทุก พื้นที่นะครับวันนี้ผมได้เอา ลูกชายที่รักมาอาบน้ำ แต่งรอหลังจากที่เสร็จภารกิจจาก งานเครื่องเสียง ครับ มา มาหลายวันครับไม่ใช่หลายงานครับมีเป็นบางส่วนครับ ครับวันนี้เอามาอาบน้ำครับ แล้วผมก็ได้พามาชมนะครับ ที่เขาทำนาปรังนะครับ ตอนนี้กำลังสูบ สูบน้ำออกจากสระครับ เพื่อมา ลงสู่นาข้าว ทำนาปรังนะครับ นะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังดูดสระ ดูดน้ำ เพื่อมาลงสู่ นาปรังนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมเพื่อให้กำลังใจกับผมแอดมิน ช่องสนอไพศาล Channel ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ นะครับ วันนี้ วันนี้ก็ได้มาดูสระน้ำครับ เอาน้ำยามา มาปล่อย ตามที่เคยบอกไปนะครับ นะครับ วันนี้ยังไม่ได้เอาอาหารมาให้เลย ให้มันกินผักบุ้งไปก่อนเนาะ น้ำเริ่มใสแล้วครับ ครับ นี่ก็ใช้พลังงาน แผงโซล่าครับพลังงาน นี่ครับ พลังงานแผงโซล่า วันนี้กำลัง เปิดน้ำใส่สระ น้ำก็ไหลตาม ตามกำลังพลังงานแดดนะครับ แผงสามแผงนะครับ นะครับ บรรยากาศ สูบน้ำ ใส่นา นาปรังนะครับก็จะมีลมนิดหน่อยครับ มีลมหน่อยๆ ไม่ใช่หน่อยครับลมอย่างแรงครับ ครับวันนี้ครับ วันนี้เอาลูกชายสุดหล่อครับมา มาอาบน้ำครับหลังจากที่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันครับ ครับผมเหมือนกันครับ เพิ่งจะอาบวันนี้นะครับ <laughs> ครับ บรรยากาศ ท้องนาครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้ว ท่านจะไม่พลาดชมคลิปของผมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจในช่องของผมนะครับ และผมจะมี เอ่ออะไรดีๆนำเสนออีกเยอะแยะมากมายครับ อย่างเช่นบ่อน้ำครับ บ่อน้ำ บ่อน้ำดื่มนะครับดื่มก็ได้ใช้ก็ได้ครับ เนี่ย ปีนี้น้ำเราล้นมากครับ ก็เลยทำนาปรังซะเลยครับ อันนี้นาของพ่อครับ ฝั่งนี้นาของพี่สาว นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้ชมแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีผมต้องเอา รถขึ้นไปเช็ด เดี๋ยวมันจะเป็นคราบก่อนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม และรับชมช่องสระไพศาล Channel อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ